สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจ่อยๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับกับ เลาะเซาะแซบของเฮามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาถึงจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาอยู่แถวๆโบสถ์สองคอนครับพี่น้องครับ เพื่อจะไปติดตามเบิ่งบรรยากาศ ที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ในเกาะในแก่งต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์นะครับอุ่นไอรักโฮมสเตย์ครับเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งกันดีกว่าพี่น้องครับอย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่ง จูดไปหมดทุกอันทุกอย่างนะครับปีตะพีระเบาเด้อครับเด้อ ปะโลงโปงเปง จวด นี่อยู่บริเวณ ริมแม่น้ำโขงบ้านสองคอนนะครับพี่น้องครับ ยูทูบเบอร์เฮานะครับ มี ช่องแม่โขงออนทัวร์นะครับบ่าวภูมิใจ นะครับ แล้วก็ช่องสาระดีโอนะครับ น้องนายน้อยนะครับ นายน้อยสาระดีโอนะครับ ซึ่งมาติดตาม เบิ่งนะครับ บรรยากาศในช่วง ปลายหนาวเข้าร้อนนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ บ้านอุ่นไอดิน นะครับ อุ่นไอดินโฮมสเตย์นะครับพี่น้องครับ อุ่นไอดินโฮมสเตย์
มันเย็น คล้ายๆอุ่นซ่อนนะ
นี่ พี่น้อง อุ่นไอดินโฮมสเตย์นะครับ บ่แม่นอุ่นไอโขงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสามารถพักผ่อนได้นะครับคักแน่อยู่ นักท่องเที่ยวก็มานอนกันค้างคืนกันนะครับ มีห้องพักห้องเช่า มี เป็นห้องแล้วก็มี เป็นเต็นท์นะครับ พี่น้องอยากนอนเต็นท์ก็ได้ นะครับนี่ เราลงไปบรรยากาศตัวนี้กันก่อน หมู่บ้านนี้นะครับจะ นับถือศาสนาคริสต์นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ โอ้ ทางไปสวรรค์บ่นี่เนาะ คือคักแท้เลย โอ้ย น้ำโขงงามขนาดครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อก็อยากให้พี่น้องได้ สัมผัสบรรยากาศ เห็นไหมครับพี่น้องงามบ่ วิวเฮาสิไปนอนอยู่พุ่นล่ะพุ่น พูดหม้องเฮาสิไปนอนมื้อแลงนี่นะครับ อยู่เกาะพุ่นล่ะครับผม ครับเกาะกลางน้ำโขง นะครับสิไปกางเต็นท์ นอนกันครับพี่น้อง วิวมันสุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศสุดยอดไปเลย เกินคำบรรยายครับบ่าวเต๋อจักสิบรรยายแบบใดนะครับ บนบ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์ก็สิมีห้องพักครับพี่น้อง มีห้องพัก ซึ่งมีห้องให้ได้นอนนะครับ มีหลายห้องเลยครับ ห้องหนึ่งก็ได้ประมาณ4คน นอนได้แบบสบายๆนะพี่น้องนะ บรรยากาศดีดีครับ ลมพัดว่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องพักกันนะครับเนาะว่าเป็นจั่งใดนะครับ ดีครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศนะจั่งใดครับพี่น้องครับ สู้ๆเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวสักมื้อหนึ่งนะครับ ความสำเร็จก็สิเป็นของเราทุกคนนะครับผ่านวิกฤตปัญหาไปนำกันเต้ทริปครับนี่เต้ทริปนะครับ ติดตามด้วยนะครับ กดติดตามด้วย อันนี้คืนละ700บ่
700-800เนาะ
700 800นี่แหละ
แดนสยาม
เอาครับพี่น้องนี่เบิ่งเอาเด้อครับเบอร์โทรเพิ่นนี่
นี่
นะครับ บ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์นะครับ สุดเขตแดนสยามเพิ่นว่านี่พี่น้องเบอร์โทรเด้อเอาสำรวจดูเต้
สองเตียงนอนได้สี่คน
โอ้เป็นเตียงคู่เนาะ
คักอยู่เด้
มีห้องน้ำในโตนะเต้เนาะ
บ่บ่อนเจ๊
นี่ห้องน้ำในโตเลยนี่
สิ
นี่ห้องน้ำอยู่ในนี่
บ่
เพิ่นมีให้หมดเลย
เอาติโอ้
ข้างในบ่
โอ้ข้อยหาเห็น
โอ้มันยังนี่
มี
หมีใหญ่ยอดหมีใหญ่เตะเข้าไปด้วยนะ
บ่คักเด้ครับ
มีทีวีมีหยังครบเลย
มีบ่ทีวี
ตู้เย็นมีตู้เย็นมีทีวีห้องน้ำในโตนะครับ
800 บาทครับ
มีแอร์พร้อม เป็นเตียงคู่นะครับ
ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศโขงอีก
ตื่นเช้ามากับสัมผัสบรรยากาศเลยน้ำโขงเลยนะแจ๋วเนาะเต้เนาะ
แม่นครับ
ออกมาตื่นเช้ามากับมานั่งชมบรรยากาศนะบ้านอุ่นไอดินนี่บรรยากาศเบิ่งดูนี่พี่น้องโอ้ยคักอีหลีครับจักสิบรรยายแบบใดเนาะห้องน้ำพุ่นก็มีอีกคือกันครับห้องข้างๆสามารถเข้าไปห้องข้างๆก็ได้คือกัน เรือหาปลาครับพี่น้อง ไกลๆพู้นนะครับพู้ไกลๆพู้นนะครับ มีเรือหาปลาอยู่พี่น้อง กำลังหาปลาในเกาะนี่คือกันครับนี่ กลางเกาะนี่ก็มีคนหาปลาครับนี่ เกาะน้อยๆนี่ มีคนหาปลาอยู่ ครับ พู้นอนไกลๆพู้ติ เออไกลๆไปอีก เบิ่งบ่าวภูมิกำลังขึ้นสวรรค์ครับ บ่าวภูมิขึ้นสวรรค์ครับพี่น้อง บันไดสวรรค์ โอ้งามขนาด นะครับ ฝั่งทางพู้นเป็นฝั่งสปป.ลาวด้วยครับพี่น้องครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับเนาะ ยังบ่เห็นเรือนคนปานใดครับ เป็นป่าเป็น ภูเขาซะส่วนใหญ่เป็นป่านะครับ โอ้เสียงลมพัดแหมพี่น้องเอ้ย วอยๆเลยครับนี่ คักบ่บ่าวภูมิคักบ่ เออ แนมไปนี่สูงขนาดใดฮะ หม้องบ่าวภูมิยืนอยู่หั้นก็สิเป็นหม้องกางเต็นท์ครับพี่น้อง เอาเต็นท์สามารถเอาเต็นท์มากางได้นะ กางแบบสบายๆเลยล่ะ ชิลๆกินข้าวกินน้ำ เรือที่เราเห็นอยู่จอดๆอยู่หั้นเนาะก็สิเป็นเรือที่เราใช้เดินทางมื้อแลง นะครับ ออกไปเกาะครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นวันพักผ่อนวันหยุด พี่น้องสามารถมาพักผ่อนได้นะครับเนาะ กับบรรยากาศบ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเด้อ เจ้าของ
<laughs>
ที่พักเพิ่นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหยังครับนี่
ชื่อเอค่ะ
คุณเอบ่
จ้า
ครับ คุณเอนี่เป็นผู้บริหารที่นี่เนาะ
ค่ะ
ครับ เปิดมาได้จักปีแล้วคุณเอ
ห้าค่ะ
5 ปีแล้ว
จ้า
นะครับ ห้องที่อยู่ข้างหลังเรานี่ ราคาเท่าไหร่นะคืนหนึ่ง
800ค่ะ
คืนละ800 บาทเท่านั้นเอง
แมนค่ะ
2 เตียงนอน
จ้า
ห้องน้ำในโตมีแอร์พร้อม
ค่ะ
ตื่นมาสัมผัสกับบรรยากาศได้เลย
ค่ะ
ครับ แล้วที่กางเต็นท์นี่เดี๋ยวจุดที่กางเต็นท์ที่เราสิออกไปมื้อแลงนี่ คืนละเท่าไหร่
499ต่อคนค่ะ
499 ต่อท่าน เท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
มี อะไรพิเศษในคำว่า 499 มีอะไรพิเศษให้ หรือต้องเตรียมอะไรให้ไหม หรือต้องเตรียมมาเอง วิธีการ
เราเตรียมให้ก็จะมีน้ำเปล่า มีข้าวเหนียว มี ดริปกาแฟเช้า แต่ไม่มีที่นอนให้ เพราะบางท่านก็จะมีเต็นท์ของตัวเอง ถ้าอยากได้ก็คือเราก็หาให้ได้
อ๋อ จัดให้
ค่ะ ใช่
ครับ
แล้วก็จะมีท่องเที่ยว ก็คือไปนอนดอนแล้วก็เที่ยว เที่ยวในเกาะในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ ประมาณนี้
จากที่เราพักจุดนี้ไปที่ดอนใช้ระยะทางประมาณสักกี่กิโล
2 กิโล
2 กิโลได้
ไม่เกินค่ะ
ไม่เกินนี้
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศตรงนั้นกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ลงไปแล้ว คุณครับทีมงาน เต็มเรือแล้ว ทีมงานเราเต็มเรือแล้ว โอ้โหทางยากอยู่เด้ พี่น้อง โอ้เพิ่นพร้อมแล้วทางเฮือ นี่ชูชีพครับพี่น้องต้องได้ใส่ครับ เสื้อชูชีพ
ซื้อครับ ปีหน้าพบกันเด้อ
ครับพี่
ด้านค่อยคนจะกลับมาเด้อ
เอา
ฮัลโหลครับ
ขอให้โชคดีเด้อบ่าวภูมิเด้อ บ่าวภูมิบ่าวเต้เอ้าส่งส่ำนี้ล่ะเด้อ เดี๋ยวผมต้องใส่เสื้อชูชีพคือกันครับพี่น้อง
โอ้ยผมไม่ได้เข้าโรงพักแต่เมื่อวานแล้วครับ
บ่ใส่บ่ได้เด้
เดี๋ยวผมนำไปแล้วพี่ผมก็เลยอยู่น้ำอยู่ความเลยเดี๋ยว ไม่ต้องนี่ครับพี่ ผมเป็นคนที่นี่ครับ
พร้อมแล้วครับลุย เบิ่งเบานาย สาราดีโอ ใส่สะดุ้งเจ้า
บ่ต้องได้ขึ้นแล้วบ่ครับ
ขึ้นแล้วบ่
ได้
เอาอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพเด้อ บ่าวเตือนต้องนั่งอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง
เอ๊ะอันไปทาบางแห้งนะครับ ฮะ ไปทาบางแห้งเดี๋ยวก่อนไปเอาปลาก่อน อ๋อ เป็นคนกินก่อน
ให้ผมนั่งใส่ครับ นั่งคันนี้บ่
ไปนอนดอนครับ
โอ้ไปเลย
ไป หาเมียเนาะ
<laughs> ช่วงนี้ เบาเต้วะ
ขามเล่าครับ
ไปหาเมียครับพี่น้อง <laughs> เบาเต้ขึ้นฮอดเมียแล้วครับบ่ได้ ไปหาเมียโดนแล้วตั้งแต่โควิดเนาะ
แม่นแล้วครับ
จนมันออกลูกแล้วว่าป่านนี้ เนาะเต้
ลูกใครว่าอยู่คุณกะเข้าโรงเรียนแล้วนะม.3แล้วคนเราฟังกันนะ
แม่มันได้พ่อไหมหรอบ่
บอก
บ่นะมันออกลูกเอง
อันแพมเพิร์สน้ำผงก็อย่าลืมเด้อ
<laughs> ออกลูกเองนะครับบ่าวเต้ฮะลูกเมียเพิ่นฮะคักขนาด เอาเตรียมติดตามบรรยากาศครับพี่น้องครับโอ้ยตื่นเต้นเด้ แนวอยู่แนวกินเฮาเพียบนะครับเบิ่งอันนี้
คุณ
สะดุ้งนี่
ครับ
สะดุ้งจาก
ยกยอวันนี้คุณยกยอได้ปลากี่กิโล
สาระดิโอ
เวลาบาสลิโอไปยกโยนี่ครับไปนองไงครับนี่ปลาในบ่อเรือบ่ยั่งพี่น้องเลย มาลุ้นกันครับ
พันท้ายนรสิงห์
มื้อนี้นะ
ข้างหลังเฮา
นั่งอยู่
พี่น้อง พันท้าย
โอ้พี่เรือนี่คือว่าหนักเลย จะบ่ล่มบ่ครับ นะครับเวลา วันนี้ครับจะส่งบ่าวเต๋ออยู่สวนเขตครับ คอยหูหน้าด้านคิดเลย ไปทางที่หมายไว้หาป่า ก่อนที่เราจะไปนอนที่การนอนครับ
วันที่เจ้าสิมากันเลยว่าแหนถ่ายัน
เจ้าของรีสอร์ท ที่พาไปเอาปลาอยู่
ยันบ่ได้กินนะ
แจ๋ว
ท่าเรือหาปลาเดี๋ยวจะพาไปเมนูอาหาร
<laughs> ไปครับพี่น้องไปลุยกัน คนขับเรือครับ จวดอยู่แล้ว สายจวดสายจวด โอ้ฮ้อนแล้วครับพี่น้อง ฮ้อนแล้วนะ <laughs> ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเอานั่งเงือมาเอานั่งเงือมานอนอยู่นี่แหละครับพี่น้องฮ้อนมองมาแล้วครับ มาพูดมาห้วยคือฮ้อนไวแท้
มันพักกันแล้วนะดิ
เออเต้ฮ้อนอะไรเต้
พอแล้วบ่นี่
ห้วยฮ้อนอะไร โอ้ย ฮ้อนแล้วครับพี่น้องฮอดท่าเทียบเรือครับมาเทียบเอาเรือเพิ่นมาเอาอุปกรณ์เพิ่นอีกจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง
สงสัยกระสังนั่นน่ะ
สิมาเอาปลาไปเฮ็ดแนวกินครับมื้อแลง นะครับแนวอยู่แนวกินของเรานี่
วันนี้ครับวันนี้
คิดว่าฮอดแล้วบ่เตอว่าฮอดแล้ว
เออ โอ้น้ำใสคักขนาดครับพี่น้องเอ้ย
200 เมตร
เบิ่งเพิ่นพายเรือเมื่อกี้นี่ น้ำใสขนาดอ้ายลองจุ่มมันไม้พายลงนะฮะ
เมื่อวานนี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
โอ้พี่น้องเบิ่งฮะ
มูค่อยแบบ
เห็นบ่ครับนี่
ยายเนาะ
ใสขนาดครับเห็นไม้พายเลย
นะครับเด็ดมากเลยครับ
นี่ครับคนพายเรือเรา
คุณ
นะครับตำแหน่งเพิ่น้
เอ สวัสดีครับ
บ่ได้ธรรมดาเด้ครับนี่พันท้ายนรสิงห์เลยครับ กลับชาติมาเกิดครับพี่น้อง
มันหลุมเก่าอะนะ
พูนป้าบัด
โอ
โอ้ยพี่น้องครับได้ปลาเลยพี่น้องกันนี่
้ โห
ยังพัดไปฮอดไส
ยกมาเลยครับยกมาเลยครับยกมาเลยครับท่านครับ
เด็ดเด็ดเด็ด
ปลาพี่น้องครับปลาพี่น้องนี่ปลายังครับปลาในเนาะ
ปลาใน
ปลาในครับปลายังก็ครับ
ปลาสกางครับ
ปลาสกางเนาะ
ปลาในกับปลาสกาง
ปลาในกับปลาสกาง
นี่ครับ
ครับปลาสะขอบมีบ่ครับอยู่นี่
นี่ปลาคือไหลมองได้เมื่อเช้านี่ครับจะไปลาบไปก้อยกินรวมไปย่างกินอยู่กลางของครับนี่เป็นฝีมือของไอเซียนหาปลาไทยบ้านสองคนครับ
นะครับเดี๋ยวจะเรียน
จะดู
เขา
ต้นเล็กโตมาเนี่ย
โอ้ตาสร้างครับนะ
เฮ้ย
ปลาบุญจิ้นครับนะ
ได้ ไปหูแล้วนาย
ปลาบุญจิ้นครับทั้งเทิงกำลังย่างลงมาครับผมเพราะว่าเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรมครับ
เอาปลาไปเพิ่มเด้อนี่ ยกย่อนะ ไม่ค่อยไปเกี่ยวเด้อเอาบ่ นี่
เอา
พี่ ผมจะไป ใส่ชาสักตัวหนึ่งเด้อยก
ก็จะเอาไปกันนั่นแหละ
ครับยกย่อขึ้นนะในการเลยเอาสองตัวเลยได้
พี่น้องครับมีความลับแตกกันเลยครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่ครับ พี่น้อง
ให้มันตายเลยครับเด้อเอาไป
ถ้าพี่น้องไปติด
ไม่เอากับพอแล้ว
ตามช่องสาระดีโอนะครับพี่น้องสิเห็นการยกย่อ
บอกให้เรามัดให้แน่มัด
ที่มีการวางแผนกันไว้อย่างดีนะครับพี่น้อง
บ่แม่นเพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิง
ตายเลย อย่ามันตายนะ
ซุ่มเนี้ยไอ้ซุ่มเนี่ยวะ
เออ พี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อครับ
สิแกขึ้นไปในเรือเลย
ไอ้ซุ่มเนี่ย ไอ้ซุ่มยาไม่งูดักปลานะมีปลาตีไม่งูนะ
เออ